cat วันนี้เป็นยังไงบ้าง แมวเยอะกินแมวเปล่า อันนี้น้องเหมียว
เนี่ยถ่าย
ตัวนี้ ไม่ยอมหันมาเลยดู ดูหู นิ่งมาก
ก็มันกดรัวๆดูดิ
น่ารักจังเลย อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ไหนดูหน้าเขาหน่อยสิ
ใช่ไงตัวนี้ที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน
ไปไหนแล้วล่ะไม่เห็นหน้าเลย แมวซุปตาเนี่ย
เออมองหน้า
ตัวนี้นิ่งสงบมากอ่ะ เป็นรูปปั้นเลย
ถึงเวลานอน ตัวนี้รับกุ้ง ลอยรวยเนี่ย เออเจ้าของกล้องปะเนี่ย
ตรงนู้นแมวน่ารักอ่ะฟูฟู เนาะ